ถ้าไม่อยากประสบความสำเร็จให้คิดแบบนี้ค่ะอ้าว ใครอยากประสบความสำเร็จใครไม่อยากประสบความสำเร็จเรามาเช็คดูนะคะว่าเราจะใช้คำพูดแบบนี้ไหม แน่นอนทีเชื่อว่านะคะทุกคนอยากประสบความสำเร็จแต่ทำไมทีถึงใช้หัวข้อแบบนี้ล่ะนะเพราะทีคิดว่าหลายๆคนน่ะชอบพูดแบบนี้อยู่แต่ไม่รู้ตัวไงพูดว่ายังไงเรามาดูกันเลยค่ะ อะไรก็ตามนะคะที่เรามักคิดมักพูดนะคะมันจะสะท้อนถึงการกระทำเราได้เสมอทุกคนว่าจริงไหม คิดไหมว่า คำพูดอะไรหรือการคิดอะไรที่จะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จ นั่นก็คือการบอกว่าเราทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้เพื่อนๆเคยคิดไหมเพื่อนๆเคยพูดไหม เวลาที่ทำอะไรเจอคนอื่นทำแล้วทุกคนบอกว่าฉันทำได้ ฉันทำได้เวลาที่เราเห็นคนอื่นทำเขาประสบความสำเร็จแต่เรามาบอกตัวเองว่า โอ๊ยเพราะเขาเก่งอ่ะฉันทำไม่ได้หรอกฉันเป็นคนพูดไม่เก่งฉันเป็นคนไม่มี connection ฉันเป็นคนไม่มีความพยายามขนาดนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดหรือเราพูดแบบนี้มันจะเป็นการปิดประตูกรความสำเร็จในชีวิตเรานะทุกคนนะเพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามันจะทำให้เราไม่ได้ทำอะไรอย่าไปถามหาความสำเร็จเพราะแม้แต่การลงมือทำคุณก็จะไม่ลงมือทำเพราะว่าบอกแล้วว่าเราทำไม่ได้แต่เมื่อไรก็ตามที่เราเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนบอกว่า เราทำได้คนอื่นทำได้ฉันก็ทำได้ ถ้าเราคิดแบบนั้นมันจะเป็นการเปิดกลอนหัวใจให้เรากล้าที่จะลองทำอะไรใหม่ๆมันอาจจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จเราไม่รู้ได้แต่ทุกคนว่าจริงไหมว่า โอกาสที่ประสบความสำเร็จมันย่อมมีมากกว่าการที่คุณปิดประตูแล้วบอกว่าเราทำไม่ได้เพราะนั่นคือไม่ได้ลงมือทำอะไรแต่ถ้าเราบอกว่าเราทำได้เราจะลงมือ ลงมือทำเรียนรู้แล้วทำไปเรื่อยๆที่บอกเลยถ้าเราไม่หยุดทำเราจะประสบความสำเร็จได้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะทุกคนว่าจริงไหมเห็นด้วยไม่เห็นด้วยคอมเมนต์มาบอกทีด้วยนะคะ